สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกันในรายการญาณทัศนะเช่นเคยค่ะวันนี้สาระของเราก็เริ่มงวดเข้ามาใกล้ที่จะหาคำตอบได้ว่าหากชีวิตต้องการรางวัลชีวิตหรือว่าต้องการจุดบรรจบเส้นตัดกันระหว่างศักยภาพและโอกาสหรืออย่างที่เรียกกันภาษาพวกเราง่ายๆก็คือว่าเก่งกับเฮงมาเจอกันเนี่ยทำอย่างไรจึงจะเป็นอย่างนั้นและพร้อมกันโอกาสที่จะไม่เป็นหรือว่าโอกาสที่จะต้องไม่เจอกับอาชญากรรมหรือเจอให้ช้าที่สุดหรือเกิดผลน้อยที่สุดก็ควรจะเป็นอย่างนั้นด้วยมีคำตอบหรือไม่อย่างไรต้องไปถามจากท่านอาจารย์ธวัชนิกลเช่นเคยค่ะอาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณจุลรัตน์ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ถ้าบอกว่าชีวิตเป็นได้ดั่งที่ใจอยากให้เป็นทุกคนก็คงอยากได้รางวัลชีวิต
ครับ
อยากได้เรื่องทั้งเก่งและเฮงมาเจอกัน
ครับ
แต่บางทีมันก็ดูเหมือนว่าไม่ใช่เรื่องที่ยกมาตั้งวางไว้ให้ได้อย่างใจละมั้งคะอาจารย์
ครับคือไม่ใช่เรื่องที่คิดขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ความเฮงก็มานะครับเช่นเดียวกันกับเรื่องของความเก่งเนี่ยทุกคนก็ต้องฝึกหัดใช่ไหมครับ
<laughs> ค่ะ
กว่าจะเก่งใน หน้าที่กว่าจะเก่งในวิชาการอย่างหนึ่งอย่างใดก็ต้องฝึกฝนมาไม่ใช่น้อย ตอนนี้นั่นยังเป็นเรื่องของทางนอก ยังจับต้องได้ยังมีอุปกรณ์ยังมีสิ่งที่เห็นชัดๆเรื่องการฝึกให้เกิดความเก่งทางในคือเฮงเนี่ย ต้องใจเย็น แล้วต้องมีจิตที่เป็นกลาง
ค่ะ
อย่างที่ผมเรียนข่าวก่อนๆว่า ถ้าเรามุ่งมั่นมากเกินไปความอยากนี่แหละครับ มันจะเลยฉันทะ
จะกลายเป็นอุปสรรค
มันจะกลายเป็นตัณหา อยากก็ตัณหานะครับพอเกิดความเบื่อขึ้นมาน้อยใจขึ้นมา เบื่อก็ตัณหา ซึ่งอยากเรียกว่าภวะตัณหา เบื่อก็เรียกว่าวิภวะตัณหา เพราะฉะนั้น ความสามารถทางในเนี่ย มันเป็นความละเอียดอ่อนแล้วก็เปราะบาง แต่พอเวลาให้ผลขึ้นมาแต่ละครั้งเนี่ยคุ้มค่า ผมขออนุญาตยกตัวอย่างที่ค่อนข้างจะต้อง สาธุการด้วยแล้วสูงสักหน่อยก็คือ บรรดาผู้ที่ท่านสำเร็จฌานต่างๆที่เป็นสมณะ เป็นเกจิอาจารย์ ท่านก็มีชีวิตอยู่ที่ค่อนข้างลำบากมาก่อนส่วนใหญ่ประวัตินะครับ
ค่ะ
และท่านก็หันเข้าหาร่มกาสาวพัก บางองค์บางรูปเนี่ยไปบวชเป็นเณรรับใช้หลวงพ่อด้วยความ ลำบากตากตรำ เพื่อหวังจะเอาความรู้อวิชชาจากหลวงพ่อ พอเป็นพระผู้ใหญ่ขึ้นมา รู้วิถีปฏิบัติรู้ชีวิตแล้วก็มีจิตสงบ ก็เลยกลายเป็นพระเกจิอาจารย์
อืม
มีความศักดิ์สิทธิ์ จากพระป่าที่ไม่มีใครรู้จักมาก่อนก็กลายเป็นที่รู้จักกันไปทั่วบ้านทั่วเมือง คนแต่ละระดับก็ เดินทางไปนมัสการไปหานี่ก็แสดงว่าท่านผ่านเกมกลกรรม อย่างดียิ่ง เกมกลกรรม ในกลไกกรรมของท่านเนี่ย คือท่านไม่สามารถจะมีสมมติถ้าท่านบวชตั้งเป็นเณรนะครับท่านก็ไม่สามารถที่จะมีกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่ากับใครได้เต็มที่นอกจากเพื่อนเณรด้วยกันเพื่อนพระด้วยกันก็อยู่กันไป ท่านไม่สามารถที่จะมีบุพกรรมทำตามเงื่อนไขกับใครได้เต็มที่ ท่านไม่สามารถจะแต่งงานได้แน่นอนคือบุพเพสันนิวาส
ค่ะ
ท่านไม่สามารถที่จะมีพรหมลิขิตอย่างใกล้ชิดกับใคร ต้องใช้ปลีกวิเวกใช้ฐานะอย่างสมณะ กฎแห่งกรรมท่านมีแน่นอน อันนี้เกมกลกรรมที่ท่านต้องเล่นกับชีวิตของท่านเนี่ยผมเริ่มตัวสุดท้ายเลย เพราะว่ากลไกกรรมเนี่ย จากกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวกันไปถึงกฎแห่งกรรมเนี่ยแล้วแยกออกเป็นรางวัลชีวิตหรืออาญากรรมเนี่ย จะต้องแก้ที่เกมกลกรรม ผมก็เลยยกตัวอย่างเป็นเกมกลกรรมตัวสุดท้ายก่อนคือวินัยหรือระเบียบทางวิญญาณ เราจะเห็นว่าผู้ที่มีวินัยและมีระเบียบทางวิญญาณเนี่ยที่เรียกว่ามาตรฐานแน่นอนเนี่ย
อืม
ก็ต้องอยู่ที่ศีลาจาริยวัตรของพระสงฆ์
ค่ะ
องค์เจ้าที่ท่านเป็นพระนักปฏิบัติ แล้วก็ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องเป็นพระนักปริยัติด้วย
อืม
เพื่อจะไม่ให้หลงทาง
ค่ะ
และส่วนมากพระคุณเจ้าที่ออกจากป่าแล้วก็เป็นพระนักปฏิบัติจนมี ความเก่ง คู่กับความเฮงหรือมีญาณ สูงมีฌานสูงมีพลังจิตสูงมีปาฏิหาริย์มากเนี่ยเป็นที่ยอมรับของคนที่จะ ตรงไปนมัสการกราบไหว้ขอพึ่งพาอาศัยให้ท่านรักษาโรคขอโชคขอลาภเหล่านี้เพราะพลังจิตท่านสูงเนี่ย ท่านเหล่านี้ท่านไม่ได้ยุ่งกับใครอยู่เป็นแรมปีซะส่วนใหญ่ วินัยทางวิญญาณของท่านเนี่ยเคร่งครัด แต่นี้พอท่านเป็นผู้ปฏิบัติอย่างเดียวถ้าไม่มีปริยัติด้วยนะครับคือตัวทฤษฎีกำกับเนี่ย
อืม
ส่วนมากแล้ว บางท่านเนี่ยก็มักจะหลงทางในตอนปลาย พอมีชื่อเสียงอยู่ได้ไม่นาน งองูก็หายไปในชื่อเสียงนะครับ
ค่ะ
ปัญหาตรงนี้ผมขออนุญาตนะครับว่า
อืม
ถ้าเรานั้นอาจจะผิดพลาด
อืม
ไม่ทราบว่าปริยัติคือข้อทฤษฎีที่ท่านจะต้องใช้กันในการปฏิบัตินั้นคืออย่างไรและบางทีท่านก็มั่นใจนะขออภัยในเอาองค์ฌานองค์ญาณของท่านซึ่งผมบอกอยู่เสมอว่าปฏิเวทคือผลของการปฏิบัติเนี่ยต้องมีปริยัติคือทฤษฎีด้วยตรงนี้ก็เลยบอกว่าท่านผู้ที่เป็นสมณะเนี่ยเล่นเกมกลกรรมกับกลไกกรรมโดย
อืม
เอาข้อที่สี่ก่อนคือวินัยทางวิญญาณระเบียบทางวิญญาณก็คือเอาสมาธิอย่างเดียวเอาจิตเนี่ยมุ่งเข้าสู่สมาธิอย่างที่เรียกว่าสงบสงัดนิ่งจริงๆแล้วก็เกิดเป็นฌานขึ้นมา
อืม
ฌานก็คือตัวฤทธิ์ ฤทธิ์นั้นก็เลยมาแสดงให้กับคนในสังคมเนี่ยได้ประจักษ์คนก็เฮโลกันไปหามากมาย
อืม ค่ะ
เว้นไว้สมณะอีกระดับหนึ่งที่ท่านถึงพร้อมด้วยศีลาจาริยวัตรทั้งทฤษฎีและปฏิบัติก็คือรู้ทั้งปริยัติและรู้ทั้งปฏิบัติปฏิเวทของท่านเลยสมบูรณ์แล้วท่านก็สำเร็จเป็นพระอาจารย์ที่เรียกว่า
อืม
น่าเคารพเลื่อมใสศรัทธาขอยกตัวอย่างท่านหนึ่งก็คือหลวงปู่ชา
ค่ะ
วัดเขา วัดหนองป่าพงซึ่งมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย
ค่ะ
ถึงท่านจะมรณภาพไปแล้วเนี่ย ท่านก็ยังเป็นที่เคารพนับถือแก่
อืม
ศาสนิกชนอยู่
ค่ะ
และแต่อีกหลายท่านน่าเสียดายนะครับที่เป็นสมณะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแต่ท่านไม่ทราบเรื่องปริยัติ
อืม
ว่าข้อใดเป็นอันตรายต่อปฏิบัติอย่างไรก็ดุยดุยดุยไปจนกระทั่งเกิดเป็นฌานแก่กล้าแต่ญาณนั้นไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นต้องการประกอบกันด้วยองค์ฌานและองค์ญาณเนี่ยผมจึงบอกว่ากลไกกรรมเนี่ยที่จะเข้าสู่เกมกลกรรมเนี่ยถ้าทำไม่ได้จริงๆในฐานะเป็นฆราวาส
อืม อืม
ไปเป็นพระซะเลย
อืม
ถ้าเป็นพระแล้วอย่าลืมยึดข้อที่สี่
ค่ะ
กลไกกรรมข้อที่เกมกลกรรมข้อที่สี่ทั้งที่ผมยังไม่ได้ไล่ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้เห็นเลยนะครับว่ากลไกกรรมมีอยู่สี่ขั้นผมเริ่มเอาข้อที่สี่เพราะนึกถึงสมณะที่ท่านปฏิบัติแล้วผิดพลาด
ค่ะ
กับสมณะที่ท่านปฏิบัติแล้วถูกต้อง
อืมอืม
นะครับอันนี้ขอเริ่มไล่
ค่ะ
เลยนะครับว่า กลไกกรรมเมื่อไม่ได้ทำตามกลไกกรรมแล้วมันจะเกิดปัญหาก็ต้องมาเล่นเกม
อืม
ในเกมกลกรรมเกมกลกรรมมีอยู่สี่ข้อหนึ่งกฎแห่งกรรม ถามว่าเข้าฌานเข้าญาณรู้กฎแห่งกรรมแล้วทำตามกฎแห่งกรรมได้จริงไหม
เออ
นะครับการเวลามาถึงตอนไหนรู้การเวลาหรือเปล่า แต่กฎแห่งกรรมยังมาไม่ถึงรู้การเวลา
อืม
การเวลายังมาไม่ถึงแต่รู้เรื่องราว ท่านนั้น รู้ว่าตนเองปฏิบัติในกลไกกรรมไม่ได้เช่นว่าคงเป็นกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวกันกับคนนี้คนนั้นคนโน้นก็ไม่สมบูรณ์ บุพกรรม ที่เป็นบุญร่วมกันมากับคนนี้คนนั้นคนโน้นก็ไม่สมบูรณ์
อืม
บุพเพสันนิวาสบังเอิญมีมากมายแต่แต่งงานได้หนเดียวหรือบางทีกลัวเพราะว่ากลัวจะผิดพลาดเห็นเพื่อนแต่งงานแล้วไม่สมหวังเห็นญาติแต่งงานแล้วครอบครัวล้มเหลวไม่แต่งงานซะเลย
ค่ะ อืม
ก็ไม่ได้ใช้
ก็พลาดอีก
บุพเพสันนิวาสก็ผ่านไป พรหมลิขิตไม่อยากยุ่งวุ่นวายกับใครเพราะว่าพรหมลิขิตเนี่ยเขาต้องการให้มีแผ่รังสีมีเมตตามีเสวนามีสังสรรค์มีพบปะมีงานการกับเรียกว่าเป็นผู้ที่มีจิตสาธารณะ
ค่ะ
ตอนนี้เกิดเป็นคนที่อยากจะอยู่เฉยๆอยู่กับครอบครัวอยู่ส่วนตัวก็เลยไม่ได้บริหารกลไกกรรมในพรหมลิขิตก็เป็นปัญหากฎแห่งกรรมอาญากรรมมาถึงยุ่งเลยจึงต้องหันมาเล่นเกมกลกรรม ในข้อที่หนึ่งกฎแห่งกรรม ข้อที่สองเกณฑ์แห่งเวร ข้อที่สามตัวนี้สนุกหน่อยแต่ก็ไม่กล้าสนุกมากนักเพราะท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจก็ต้องสนุกแต่พอประมาณนะครับเดี๋ยวผมจะกะประมาณดูว่าจะสนุกในกลไกกรรมข้อที่สามเนี่ยได้อย่างไรคือกติกาแห่งเทพ
ค่ะ
และข้อที่สี่อย่างที่เรียนไปบ้างแล้วคือวินัยทางวิญญาณ
อืม
นั้นเมื่อคนก้าวตามขั้นตอนของกลไกกรรมไม่ได้ก็ต้องมาเล่นเกมกลกรรม
อืม
ถูกไหมครับอย่างที่สมณะเนี่ยจะต้องมาเข้าสู่วินัยทางวิญญาณมากกว่าฆราวาสเพราะ
อืม
เพศบรรพชิตนั้นจะต้องปลีกวิเวกออกจากความวุ่นวาย ครับ
อาจจะต้องมีกติกาชีวิตที่มากกว่าปกติอยู่สักหน่อย
ครับ
อาจารย์คะทีนี้สิ่งที่ดิฉันคิดว่าคุณผู้ชมเองคงจะสงสัยก็คือว่าแม้ถ้าเราเห็นเส้นทางได้ครบรอบวงจรชีวิตอย่างนี้เนี่ยคงบริหารได้ไม่ยากแต่ปัญหาก็คือว่ามักจะอยากรู้แต่รู้ไม่ได้หรือบางครั้งรู้ไม่ครบรู้ไม่ตลอดหรืออย่างที่อาจารย์ใช้คำว่ายังไม่รู้แจ้งก็จึงแทงไม่ตลอดอย่างที่ว่า
ครับ
ก็เลยกลายเป็นเรื่องของปัญหาชีวิตจะทำยังไงจึงจะทั้งค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆบริหารไปแล้วก็ไม่พลั้งพลาดแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเนี่ยก็สามารถบริหารชีวิต ใช้ กลไกกรรมได้อย่างไม่เกิดพิสดารแต่ว่าเกิดวิจิตได้บ้างก็ยังดี
ครับตรงนี้ขอเรียนอย่างนี้ครับคุณท่านผู้ชมที่เคารพ คือมันไม่มีใครนะครับที่จะทำได้ครบสมบูรณ์แบบ
ค่ะ
ทั้งร้อยนะครับ แต่เราก็ต้องมาดูว่าเมื่อเราก้าวในกลไกกรรมเนี่ย1 2 3 4 5เพื่อหลบหลีกอาญากรรมเพื่อหวังรับรางวัลชีวิตเนี่ยไม่ได้เท่าที่ควร
อืม ค่ะ
เพราะเราสัมผัสสัมพันธ์กับ แต่ละระดับแต่ละระดับเนี่ยไม่ได้เท่าที่ควร
ค่ะ
แต่แน่นอนที่สุดเราต้อง หนีกรรมไม่พ้น
อืม
การที่เข้ามาสู่การปฏิบัติต่อกลไกกรรมเนี่ย เกมกลกรรมเนี่ย ก็ต้องมีตัวรู้อีก
อืม
นะครับเพราะถ้าไม่มีตัวรู้ โดยเฉพาะเรามาเล่นเกมกลไกกรรม ในข้อที่หนึ่งกฎแห่งกรรม เราอาจจะปล่อยปละละเลย คือปล่อยไปเลยว่าช่างเถอะเดี๋ยวถึงเวลากฎแห่งกรรมก็เป็นไปตามกฎ
อืม
ปรากฏว่าเป็นกฎแห่งกรรมในอาญากรรมแย่เลยนะครับถ้ามันเป็นกฎแห่งกรรมในรางวัลชีวิตมันก็โชคดีไป
อืม
สองถ้าเราปล่อยปละละเลยนะครับในกฎแห่งกรรมโดยไม่เข้าพิจารณากติกาเกณฑ์แห่งเวรเกณฑ์แห่งเวรก็คือพรหมลิขิตนั่นแหละ
อืม
แต่เราไม่สามารถทำตามพรหมลิขิตได้ อย่างที่เรียนแล้วว่าเราใช้ชีวิตในพรหมลิขิตไม่ได้เพียงพอเพราะเรามีทัศนะส่วนตัวมีครอบครัวส่วนตัวมีภารกิจส่วนตัวมีจิตสำนึกสาธารณะที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสังคมมวลรวมเนี่ยลำบากมากเนื่องจากวิถีชีวิตของเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็ต้องมาดูตัวนี้ว่ากติเกณฑ์แห่งเวรเนี่ยมันจะมาถึงเราด้วยเรื่องอะไร เมื่อเกณฑ์แห่งเวรพิจารณาแล้วว่าพรหมลิขิตของเรามาแล้วแต่เราไม่มีสัมผัสสัมพันธ์กับคนในพรหมลิขิตเนี่ยเพียงพอ
ค่ะ
จะต้องเกิดความเที่ยงพล้ำในกฎแห่งกรรมคือถึงเวลาอาญากรรมมามากกว่ารางวัลชีวิตนะครับเกณฑ์แห่งเวรตัวนี้เป็นตัวพิจารณาในพรหมฌาน
ค่ะ ค่ะ
พรหมญาณ ผม ยังไม่ได้เกริ่นคำว่าพรหมฌานพรหมญาณนะมันเป็นเรื่องของ การทำสมาธิระดับหนึ่งที่ใช้เมตตาเป็นหลัก
อืม
นะครับแล้วก็เกิดความเมตตาเป็นไม่มีที่สิ้นสุดเรียกว่าอัปปมัญญาพรหมคือนั่งสมาธินี่แหละครับหรือใช้ชีวิตเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมีแต่ความเมตตา แล้วก็เมตตาไม่สิ้นสุด สมมติว่าเราเห็นเด็กอยู่กลุ่มหนึ่ง นั่งอยู่รวมๆกับลูกเรา เด็กกลุ่มนี้มาจากข้างบ้านแหล่งสลัมแต่ความรู้สึกเราว่าเรา รักลูกเรา เราก็รักลูกเขาเขาก็รักลูกเขาเด็กสองคนนี้มี ความรู้สึกน่าเอ็นดูทั้งสองคนอันนี้พูดแล้วเหมือนกับจะเสแสร้งแกล้งว่า
อืมอืม
แหมวิเศษขนาดนั้นหรือเลยหรือจิตใจ จิตของคนที่มีพรหมฌานพรหมญาณที่จะเอามาแก้ใน เกณฑ์แห่งเวรตัวนี้แทนการ ใช้ชีวิตในพรหมลิขิตแบบหลากหลายจนกระทั่งครบถ้วนตามจำนวนของพรหมลิขิตที่เรามาเช่นว่าจะต้องมีการสวนเสเฮฮาในรอบในตอนเย็นกับเพื่อนฝูงญาติพี่น้องในระดับประมาณวันละ100 คนเราทำไม่ได้
อืม
หรือเราไม่ชอบนะครับจะต้องออกไปพบปะเพื่อนฝูงสังสรรค์กับเพื่อนฝูงอาทิตย์ละไม่ต่ำกว่า2 ครั้งในวันหยุดสุดสัปดาห์เราก็ไม่ชอบจะต้องเดินทางไปเยี่ยมผู้นั้นผู้นี้ที่เขาเจ็บป่วยเราก็ไปไม่ไหว
อืม
เราจึงต้องมาดูตัวนี้ในพรหมลิขิตทำไม่ได้เราต้องมาดูตัวที่สองของ เกมกลกรรมก็คือเกณฑ์แห่งเวร
อืม
ว่าเกณฑ์แห่งเวรของเราตอนนี้ในพรหมจรรย์ของเราเนี่ยขาดเท่าไหร่
อืม
และก็มาทำจิต นะครับมาทำจิตมาฝึกจิตมาทำให้จิตเนี่ยแข็งแกร่งไว้
อืม
อาจจะต้องมีการนั่งสมาธิและเจ็บป่วยไข้แทนนี่กรรมตรงที่ว่าเป็นพรหมลิขิตแล้วเราไม่ได้ไปใช้
อืมค่ะ
นี่กรรมตรงบุพเพสันนิวาสแล้วเราไม่ได้ใช้ นี่กรรมตรงบุพกรรมแล้วเราไม่ใช้หรือนี่กรรมตรงกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่าเราไม่ใช้จะทำอย่างไรนั่งสมาธิทำกรรมฐานให้เป็นอัปปมัญญาพรหมถ้าท่านมีพรหมฌานในเกณฑ์แห่งเวรจริง ท่านมีจิตระดับนี้จริง เขาเรียกว่าเป็นพรหมรังสี
อืม
แสงแห่งเมตตาของท่านเนี่ยส่งออกไปเป็นอัปปมัญญาพรหม ไม่มีที่สิ้นสุดป้องกันได้ครับ ป้องกันได้ในระดับที่ว่าถึงคุณจะไม่ได้มีสัมพันธ์กับคนนั้นคนนี้คนโน้นในระดับพรหมลิขิตในระดับบุพเพสันนิวาสครบถ้วนในระดับบุพกรรมครบถ้วนในระดับกงเกวียนกรรมเกวียนกรรมเก่าเกี่ยวเก่าครบถ้วนแต่คุณมีจิตเมตตาสูง และชดเชยอีกทีหนึ่ง
อืม
ชดเชยอีกทีหนึ่งด้วยการ รับทำหน้าที่ ให้กับสาธารณประโยชน์
อืม
ตามความเหมาะสมเขาเรียกว่ามีจิตสำนึกสาธารณะ
ค่ะ
ถูกไหมครับตอนนี้พอมีจิตสำนึกสาธารณะ เราจะใช้กฎแห่งกรรมยังมาไม่ถึงเกณฑ์แห่งเวร
อืม
ในพรหมลิขิต ได้อย่างไง
ค่ะ
เราจะทำหน้าที่รับใช้สาธารณะได้อย่างไร ถ้าเราเป็นผู้ที่รับใช้ ราชการ
อืม
เราก็ทำหน้าที่ราชการของเรา ในส่วนนั้นให้ดีที่สุด
ค่ะ
ถ้าหากว่าเรามีโอกาสรับใช้อยู่ในสถาบันใดสถาบันหนึ่งเราก็รับใช้สถาบันนั้นให้ดีที่สุดแต่เราบังเอิญไม่มีหน้าที่ เราไม่ได้เป็นข้าราชการ เราไม่ได้เป็นทหารเราไม่ได้เป็นตำรวจเราเป็นประชาชนคนธรรมดา เราจะรับใช้ ในสถาบันไหนได้ดีที่สุดก็สถาบันศาสนา
อืม
นะครับสถาบันศาสนาโดยเราทำตัวที่เป็น กฎแห่งกรรมเกณฑ์แห่งเวรตัวนี้ให้เข้ามารับใช้ศาสนาได้อยู่สองสาขาคือหนึ่งทำตัวเป็นสมณะได้ไหม
อืม
เพราะสมณะ เป็นผู้ที่ชัดเจนที่สุดก็คือเป็นผู้รับใช้ศาสนาเป็นพุทธบริษัทบริษัทแรกเราเป็นพุทธบริษัทรอง
อืม
เราจะทำหน้าที่ตรงนี้ได้อย่างไร เมื่อเราไม่สามารถจะเรียนงานพระศาสนาได้อย่างพระท่านเรียน ทั้งปฏิบัติปริยัติและปฏิเวทคือปฏิบัติก็คืออยู่ในป่าบ้างนั่งสมาธิบ้างปริยัติก็คือเรียนมหาวิทยาลัย
อืม
มจรอย่างตอนนี้นะครับหรือว่ามมล
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มหามกุฏราชวิทยาลัย
ค่ะ
เราทำไม่ได้ เราอยากจะรู้ศาสนา ซึ่งเรื่องศาสนาเนี่ยจริงๆละเอียดอ่อนมาก
อืม
ทั้งในภาคธรรมดาและในภาคเหนือสามัญวิสัย ผมมักจะแนะนำให้คนเลือกตัวนี้ไปพลางๆก่อน
คือ
การรับใช้เทพ
อืม
กติกาแห่งเทพแต่การรับใช้เทพในกติกาแห่งเทพนี่ผมไม่ได้หมายความว่ายุให้คนเป็นร่างทรงทั้งหมดไม่ใช่นะครับ
ไปร่างทรง ค่ะค่ะ
มันเป็นหนทางลัด
อือฮึ
นะครับที่เราจะเรียนฌานเรียนญาณเรียนรู้องค์ประกอบต่างๆได้ค่อนข้างรวดเร็ว เพราะ
อืม
หากว่าทำจิตให้ว่างมีคนทักทายมาว่าชีวิตของคุณอาถรรพ์นะชีวิตของคุณมีปัญหานะชีวิตของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาจะต้องมาสถิตในตัวคุณ
ค่ะ
เพื่อสร้างบารมีให้กับตัวเขาให้กับท่านแล้วก็สร้างบารมีให้กับตัวคุณนะ
ให้ตัวเขา
ผมว่าถ้าหากว่าศึกษาในทางกระแสธรรมกระแสที่เดินไปสมาธิกรรมฐานภาวนาทำฌานขั้นที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็เข้าวิปัสสนาญาณสมถกรรมฐานอะไรอย่างละเอียดละออไม่ได้เนี่ยวิธีทางลัดแล้วก็ ที่จะรู้ได้เร็วที่สุดเนี่ยถ้าท่านถูกทักว่ามีองค์มีเทพขอให้รับไปก่อนไปพลางๆก่อน
อืม อืม
นะครับตรงนี้มันเป็นเงื่อนแล้วล่ะครับเป็นเงื่อนที่คุณจุลรัตน์อาจจะต้องไม่สบายใจนะ ที่ผมมาชูประเด็นว่ากติกาของเทพหมายความว่า
<laughs>
รับใช้เทพโดยให้เทพผ่านเข้ามาแล้วใช้ญาณเทพ
ค่ะ อืม
มาเรียนรู้ เรื่องกฎแห่งกรรมแต่หนหลังหรือถ้าไม่เอาใช้สมาธิให้เข้าถึงเทวานุสติ
ค่ะ อืม
ทางเลือกนะครับคือไม่ประทับทรงแต่ท่านต้องเรียนสมาธิจนถึงขั้นที่เรียกว่าเทวานุสติ
ค่ะ
เลือกได้ทั้งสองทางนี่แหละครับก็คือ จะเกิดการเล่นเกมกลกรรมในกลไกกรรมที่ขา
อืม
ดตอนอยู่หรือว่าขาดคุณสมบัติอยู่
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ชัดเจนอีกทีคนจะเริ่มตกใจว่าเอ๊ะแนะนำให้เป็นร่างทรงถ้าไม่เป็น
อืม แล้วจะยังไง
ได้ไหมได้คือทำสมาธิให้ถึงพรหมฌานพรหมญาณ
ค่ะ
ในเทวานุสติ นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคงจะมีคำถามในใจตามมาว่าประการแรกเริ่มจะเข้าใจละเริ่มจะรับรู้ได้บ้างละแต่คำถามก็คือว่าเส้นแห่งความพอดีเนี่ยที่รู้ว่าเท่าไหร่คือพอดีของตัวเองเอ๊ะบางทีหาไม่ค่อยเจอ ว่าอะไรคือพอดีไม่รู้ว่าตรงไหนคือพอดีตรงไหนคือน้อยไปตรงไหนคือมากไปอันนี้คำถามที่หนึ่งแหละว่าทำไมจะรู้เรื่องพอดีประการที่สองค่ะก็คือช่วงสุดท้ายที่อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของ
ครับ ครับ
เทพการรับใช้อย่างไรแล้วจะก้าวข้ามไปถึงเทวานุสติได้ไหมและอย่างไรเอ๊ะบางทีก็ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าผู้ชี้บอกทางเนี่ยบางครั้งก็งงๆว่าตัวจริงตัวปลอม
ครับ
ตรงนี้ต้องคิดกันให้ดี
ถูกต้องครับ
เกริ่นสุดท้ายรายการสักครึ่งนาทีอาจารย์คะแล้วคราวหน้าเราจะคุยกันเรื่องนี้ให้ละเอียดถี่ถ้วนแหละว่าแล้วอย่างไรจึงจะเรียกว่าพอดีอาจารย์จะทิ้งท้ายยังไงคะ
ครับความพอดีเกิดขึ้นอยู่กับสัญญากรรม
ค่ะ
ของแต่ละคนนะครับ
จะรู้อย่างไรล่ะคะ
ครับจะรู้ในสมาธิระดับสูงครับ
ค่ะ
นะครับเมื่อสมาธิระดับสูงยังไม่เกิดผมจึงบอกว่าให้อาศัย กติกาแห่งเทพไปพลางๆก่อน แต่อย่าปล่อยปละละเลยจนกระทั่งกลายเป็นเรื่องของการประทับทรง
ค่ะ อืม
โดยขาดเหตุผลไป
ค่ะ
นะครับชั่วระยะหนึ่งได้แต่บางคนช่วงนั้นเกิดไม่มีเทพเทวดามาเกี่ยวข้องก็ต้องให้พยายามมุมานะทำสมาธิให้ถึงพรหมฌานพรหมญาณหรือ
อืม
เทวดานุสติ
อืม
ไม่ต้องประทับทรงได้ให้เลือกสองสถานครับ
ค่ะทีนี้มีอีกนิดเถอะค่ะก่อนที่เวลาจะหมดจะทราบได้อย่างไรจะรู้ได้อย่างไรว่าสัญญาณที่มาเนี่ยแปลว่าเอาละนะจะมีอะไรมาอยู่กับเราแล้วนะ
ครับการตรวจสอบสัญญาณโดยทางกายก็จะมีอะไรแปลกๆขึ้นทางกายการตรวจสอบสัญญาณขึ้นทางจิตก็มีแปลกทางจิตและลึกลงไปคือวิญญาณเช่นอยู่ดีๆร่างกายของเราเนี่ยก็ผิดปกติ
ค่ะ เช่น ค่ะ อืม
มีอาการหนักบ่าหนักไหล่หน้าชามือชา แล้วก็รู้สึกอึดอัดผิด เพี้ยนไปหมดเมื่อไปตรวจทางการแพทย์หาสาเหตุไม่ได้
หาสาเหตุไม่เจอ ค่ะ
อันนี้ต้องเรียกว่าสัญญาณส่งมานะครับว่าคุณจะรับกติกาของเทพหรือคุณจะเข้าสู่วินัยทางวิญญาณ
อืม
สุดแท้แต่จะเลือก
ค่ะ
อยู่ดีๆก็เกิดความล่มจมในธุรกิจการค้าทำมาหากิน
ทั้งที่กำลังไปได้สวย
ครับซึ่งมองแล้วว่ามันไม่น่าจะเป็น
<laughs> ค่ะ
นักวิเคราะห์ตลาดหลักทรัพย์ก็บอกว่าโอ้โหหลักทรัพย์ของคุณนี่นั่นหนา
ค่ะค่ะ
มากมายน่าเชื่อถือเอ๊ะมันสลายไปได้ยังไง
อืม
นะครับความรักคู่ครองก็เหมือนกัน ไม่น่าที่จะมีฟ้าผ่าลงมา
อืม
บุตรบริวารก็มั่นใจแล้วว่าบุตรบริวารของเราเนี่ยดีแน่แต่มันกลับเอาแน่ๆจริงๆก็ไม่ดีวิบัติในชีวิตนั่นแหละครับเป็นสัญญาณเตือนครับ
อืม ค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามซึ่งเกิดวิกฤตพลิกผันในชีวิตเริ่มเป็นสัญญาณอย่างที่ว่าแล้วจะบริหารชีวิตอย่างไรจะมีวิธีจัดการอย่างไรต้องคราวหน้าแล้วละค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วขอบพระคุณอาจารย์ธวัชค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
27ตัวก็ ขอจงจำไว้ ใส่ใจไฟเรียน รู้กฎ แห่งกรรม พ้นความชอกช้ำระกำรู้เท่าทันกรรมน้อมนำสุขเอ่ย